สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SC สนามนะครับกับ Bangkae Insight นะครับเรื่องง่ายๆที่หลายคนยังไม่รู้นะครับผมก็ Bangkae Insight ก็คือเราจะแนะนำนะครับการ ใช้งานตัวรถนะครับผมทริคต่างๆ เรื่องง่ายๆที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้และหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2/64 นะครับวันนี้เราจะมานำเสนออะไรเดี๋ยวตามผมมาดูครับ วันนี้เราจะนำเสนอนะครับผมเกี่ยวกับอุปกรณ์ของตัวรถนะครับผม ก็คือเครื่องมือแม่แรงนะครับผม จะอยู่ด้านในนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องมือ และแม่แรงรถนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งาน ของตัวแม่แรงนะครับ ว่าเราใช้กันยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ครับตัวนี้ในกรณีที่ ลูกค้าต้องเปลี่ยนยางนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ หลักการง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ก็คือ ใช้หมุนนะครับจะยกขึ้นแล้วก็จะมีตัวเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกากบาทนะฮะ เป็นตัวล็อกในส่วนของส่วนที่แข็งแรงใต้ท้องรถนะครับผมเพื่อยกขึ้นนะครับผมถ้าเราหมุนตัวนี้ สุดมาชนแล้ว มันจะฝืดนิดนึงให้เราใช้ตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่มากับตัวรถนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ นี่เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะ เสียบเข้ามาใช่ตัวนี้เดี๋ยวกันนี่ตัวนี้ครับผมก็จะเสียบเข้ามา ปุ๊บนะครับผมแล้วก็ ใช้ตัวนี้ต่อ นะครับ ก็จะมีตัว นี่นะครับ ให้เราหมุนเพื่อความแข็งแรงนะครับกรณีใช้งานจริงนะครับแล้วก็นี่เลยครับ เสียบ ปุ๊บเข้ามานะครับผมลูกค้าล็อกให้แข็งแรงก่อนนะครับเวลาใช้งานแล้วใช้หมุนนะครับ นี่นะครับใช้ตัวนี้หมุนนะครับ นะครับแล้วก็หาจุดที่แข็งแรงใต้ท้องรถนะครับเพื่อยก ตัว รถขึ้นมานะครับแล้วก็ไขเพื่อเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับผมก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่วันนี้นำมาฝากครับสุดท้ายนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเพจอีซูซุพระนครสาขาบางแคของเราตลอดมาครับแล้วพบกัน EP หน้าเรามีอะไรมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ